สวัสดีนะครับ ผมโต่งนะครับ แอดมินแฟนเพจติวหุ้นนะครับ ห่างหายไป 1 เดือนเต็มนะ ไม่ได้มีการ อัปโหลดวิดีโอหรือว่า อัปเดตในหน้าแฟนเพจของ Facebook เท่าที่ควรเลยนะครับ 1 เดือนเต็มเลยนะ วันนี้วันที่ 1 เดือน 3 นะครับ วันนี้วันที่ 1 เดือน 3 นะครับ ก็ช่วงบ่ายนี่แหละ เดี๋ยวหาจังหวะในการเข้าซื้อ ซึ่งช่วงบ่ายนะครับ ผมเข้าซื้อหุ้นของตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของ CTW Warrant 3 นะครับ แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยมีการเข้าซื้อของตัว TVD W1 เข้าไปนะฮะ ก็ตอนนี้ดูหน้ากระดานซื้อขายผมนะครับ TVD W1 ของผม ผมเข้าซื้อที่ 1.01 นะครับ ตอนนี้ราคาที่ 0.91 นะครับ เดี๋ยวลองไปวิเคราะห์ทรงหุ้นกันดูหาจังหวะในการ cutloss นะฮะ เพราะว่าหุ้นลงค่อนข้างแรงเลยนะครับของตัว TVD ขาดทุนพอสมควรนะครับ ตัวของ TD TC CWT Warrant 3 นะครับ ผมเข้าซื้อตอนตลาดเปิดช่วงบ่ายนะครับ ก็เพิ่งจะมีเวลามาเฝ้ากราฟนะครับช่วงบ่ายที่ระดับราคา 1.47 นะครับ ตอนนี้หน้ากระดานอยู่ที่ 1.46 นะครับ นะครับ มาดูสัญญาณของการเข้าซื้อนะครับของตัว CWT Warrant 3 นะครับ ในส่วนตัวมองว่าน่าจะเป็นการปรับ correction ของ wave ที่ 3 แต่ในภาพใหญ่ยังเป็นลักษณะของเทรนขาลงนะ ในส่วนตัวมองว่าอาจจะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อนะครับ ต้องระวังนะครับ ชุดนี้เป็นการปรับ correction ของการรูปแบบของการทิ้งของแน่นอนนะครับ ฉะนั้นจุด cutloss ของผมนะครับจะอยู่ประมาณที่ 1.35 นะครับ เป็นการไล่ราคาเหมือนกันนะ ในส่วนตัวก็ยอมรับไล่นะครับ เนาะตอนนี้คือ 1.46 นะครับ ราคาย่อหลุดประมาณสัก 1.35 ผมต้อง cutloss ออกแล้วนะครับ อันนี้ตัวของ CWT Warrant 3 นะครับมาตัวดูตัวของ TVD W1 นิดนึงนะครับ นะครับ นี่ตัวของ TVD W1 นะครับ เข้าซื้อที่ 1.01 อันนี้ไล่นะ นี่ยอมรับว่าไล่นะครับ ช่วงเช้านะครับ แต่ก็ระวังนะครับว่าทั้งชุดเนี่ย rebound ไม่ผ่าน 61.8%นะครับ ชุดนี้อาจจะเป็นการปรับแค่ correction B นะครับ rebound zigzag เพื่อทำขา C นะครับ ฉะนั้นจุด cutloss ของผมจริง ๆ เลยนะ ตามทฤษฎีคือฐาน 2 นะครับ แต่จริงๆคือหัว 1 ที่นี้ จริง ๆ ตัว TVD นี่ต้อง cut แล้วนะครับ เพราะว่ามากินลักษณะของหัว 1 แล้วนะ ฉะนั้นชุดนี้ผมมองว่าน่าจะลงซิกแซกปรับเพื่อมี new low ต่ำกว่า 0.79 นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตออกตัวของ TVD W1 สักครู่นะครับ ผมขาย TVD W1 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอมองว่าทรงเทคนิคเสียชุดนี้น่าจะเป็นการแค่ rebound correction wave B เพื่อจะมี new low ต่อนะ ผมมองว่าต้องมี new low ต่ำกว่า 0.79 นะครับ ในส่วนตัวนะครับดูหน้ากระดาษซื้อขายผมนะครับ นี่นะครับ ขายไปแล้วนะครับของ TVD W1 นะ cutloss ออกไปนะครับ นี่ยอมรับการขาดทุนนะครับ มาลุ้นตัวของ CWT ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ย่อมาอีกนะฮะ ทุนของเราที่ 1.07 นะครับ 1.47 นะครับ ตอนนี้ราคา 1.45 นะครับ เดี๋ยวหาจังหวะเข้าซื้อหรือราคาเคลื่อนไหวชัดเจนอย่างไรเดี๋ยวผมอัดวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะฮะ ดูกันต่อนะครับ CWT Warrant 3 นะครับ ราคาก็ยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนชัดเจนนะครับ ราคาลงมาย่อประมาณ 1.45 นะครับ ทุนของเราอยู่ที่ 1.47 เนาะนะครับ แล้วผมมีการเข้าซื้อหุ้นกลับเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของ TFDW1 นะครับ ตัวที่คัดตะเกียแหละ ย้อนกลับเข้าไปนะครับ เพราะรู้สึกว่าราคาเนี่ยยังแค่ overlap หัวหนึ่งนะครับ ยังไม่หลุดฐาน 2 ฉะนั้นทรงเนี่ยยังมีลักษณะของความเป็น Impulse ได้อยู่นะครับ ไล่นั้นนี่ยอมรับนะเห็นไหมครับ ราคาเป็นแท่งเขียวมุดขึ้นมาเห็นไหมครับ 0.96 ผมเข้าซื้อนะครับ ดูหน้ากระดานซื้อขายผมนิดนึง ผมเข้าซื้อที่ 0.96 นะครับ ตอนนี้หน้ากระดานอยู่ที่ 0.97 นะครับ แล้วระหว่างนี้นะฮะ ก่อนหน้าที่จะซื้อ TVDW1 นะครับ ได้เข้าซื้อ TCMC นะครับ W1 ขึ้นไปนะครับ เข้าไปนะครับ ที่ราคา 1.56 นะ สรุปตอนนี้เข้าซื้อไป 3 ตัวนะครับ CWT นะครับ TVD W1 นะครับ ซึ่งเข้าซื้อตอนเช้าแล้ว cutloss ออกไปนะฮะ แล้วก็ตามเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวของ TCMC W1 นะครับ นะครับ จริงๆแล้วอาจพิจารณาทรงนิดนึงนะฮะ ทรงเนี่ยถามว่า overlap หัวหนึ่งนะ จริงๆ overlap หัวหนึ่งนะครับ แต่การ overlap ลงมาเนี่ยยังไม่หลุดฐาน 2 นะ ในส่วนตัวผมมองสัญญาณของตัวเคลื่อนที่ไวนะบริเวณของขา C ตรงนี้มีสัญญาณของการเกิด bullish divergence นะครับ น่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของครบ loop ของขา C อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็เลยซื้อตามมันเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวดูตัวของ TCMC W1 นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจัดกราฟแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เราเข้าซื้อไปทั้งหมด 3 ตัวนะ TVD W1 หลังจาก cutloss ออกไปแล้ว เข้าซื้อตามต่อนะฮะ เดี๋ยวผมเอากราฟ TCMC สักครู่นะครับ นี่นะครับด้านล่างนะครับ TCMC W1 นะครับ เข้าซื้อที่ 1.56 นะ ตอนนี้ราคาหน้ากระดานก็ 1.56 นะครับ CWT Warrant 3 เข้าซื้อที่ 1.47 ตอนนี้ราคาปัจจุบัน 1.45 นะครับ TFDW1 ทางขวามือ cutloss ออกไป 1 รอบแล้วนะครับ แล้วก็ตามเข้าซื้ออีกทีหนึ่งก็คือ 0.96 นะครับนะครับ จริงๆ cutloss ออกไปแบบมองว่าเป็นการ overlap หัวหนึ่งแต่จริงๆแล้วตามทฤษฎี Elliott Wave เนี่ย การ overlap หัวหนึ่งเนี่ยเขายังจัดเป็นรูปแบบของ Terminal Impulse Wave ได้อยู่นะครับ ฉะนั้นรูปแบบจะเสียทรงจริงๆเนี่ยก็คือต้องหลุดฐาน 2 นะครับ บริเวณ 0.86 บริเวณนี้นะฮะ โอเคเนาะดูหน้ากระดานซื้อขายนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่เช้าเข้าซื้อ TVD W1 ตอน 10 โมงนะครับ ตอนที่ราคา 1 บาท 1 สตางค์นะฮะ แล้วเข้าซื้อ TVD W3 ช่วงบ่ายนะครับ ที่ผมมาอัดวิดีโอล่าสุดนะฮะ ที่ 1.47 หลังจากนั้น cutloss ของ TVD W1 ออกนะฮะ ขาดทุนนะ 1.01 cut ออกที่ 0.91 นะครับ แล้วก็เข้าซื้อตัวของ TCMC W1 เข้าไปนะครับ 1.56 นะครับ แล้วก็เข้าซื้อตามเข้าซื้อ TVD W1 ย้อนกลับเข้าไปนะฮะ หลังจากที่เรา cutloss ออกนะครับ ที่ระดับราคา 0.96 นะครับ ตอนนี้ราคา 0.97 นะ โอเคเนาะเดี๋ยวผมทำ notepad สรุปให้ดูนะครับว่าผมเข้าซื้อตัวไหนอย่างไรบ้างนะฮะ แต่ทั้งหมดเนี่ย ตัวของ TVDW1 นะครับมองเป็นการปรับถ้ามองขึ้นนะมองปรับ correction 1 ย่อ 2 นะครับ หรืออาจจะเป็น impulse ขึ้น 3 น้อย ย่อ 4 น้อยฉะนั้น 4 ย่อลงมาห้ามหลุดฐาน 2 นะ ถ้าหลุดฐาน 2 อาจจะต้อง cut ออกก่อนนะครับ เพราะทั้งยวงเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้นะฮะว่าทั้งหมดจะเป็นการแค่ rebound B เฉยเพื่อจะลง C นะครับ ในขณะเดียวกัน TCMC มองเป็นการปรับ correction ของ wave 3นะครับครบ wave 4นะครับเพื่อจะเป็น impulse ถัดไปเป็น wave 5ฉะนั้นชุดนี้จะ confirm การเป็น impulse ของคลื่น5ได้เนี่ยผมขยายนิดนึงนะครับ ราคาต้องผ่าน ตรงนี้ฮะฐาน B ฮะหัว B นะครับ 1.69 นะถึงจะ confirm การเป็นลักษณะของ impulse ของคลื่น4ได้ และในขณะเดียวกันต้องผ่าน 61.8% ของcorrection ทั้งหมดนะครับ โอเค ถ้าเกิดผ่านที่ 1.68 แสดงว่า correction 1อัตราส่วน1 61.8%ผ่านไปได้นะครับ โอเคเนาะขอให้ผ่านฐาน B นะที่ 1.69 นะครับ โอเคเนาะตอนนี้ TVD W1 ราคาเริ่มดีดขึ้นแล้วนะครับ ไปแล้วฮะตัว TCMC W1 ก็เริ่มดีดขึ้นเหมือนกันฮะ 1.58 แล้วนะ TVD W1 ไปแล้วฮะ1บาทแล้วนะครับ TCMC W1 1.58 นะครับกำไรทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับ เหลือตัวของ CWT Warrant 3 นะครับ ที่ยังนิ่งหน่องอยู่ยังไม่ไปไหนนะครับ วิ่งขึ้น 2 ตัวแล้วนะฮะตอนนี้ โอเคเนาะเดี๋ยวเราปิดตัวของ CWT Warrant 3 ออกก่อนนะครับ เรามาโฟกัส 2 ตัวนะครับของ TCMC W1 แล้วก็ตัว TVD W1 นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกราฟตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนของ TW Warrant 3 เป็น TCMC นะครับ ดูที่ time frame 5 นาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าราคา 1 ผ่าน 1.68 ไปได้ confirm การจบขาลงนะครับ ตัวของ TVD W1 นะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตเปิดที่ time frame 5 นาทีเลยนะฮะ จะได้เห็นการเคลื่อนไหวราคาที่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคา 1 บาทนะฮะ วิ่งขึ้นไปจุดสูงสุดที่ 1 บาท 2 ตังค์นะครับ แล้วก็ตัวของ TCMC นะครับ ให้ดูกันชัดๆทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตัวของ CWT มีการเคลื่อนไหวราคาชัดเจนยังไง เดี๋ยวผมอัดวิดีโออีกครั้งนึงนะครับ ตอนนี้เราดู 2 ตัวของ TCMC แล้วก็ TVD W1 นะครับ โอเคนะครับ มีการเคลื่อนไหวราคาชัดเจนยังไง เดี๋ยวผมอัดวิดีโออีกครั้งหนึ่งฮะ ดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ตัวของ Tcmc w1 นะครับ ราคาวิ่งขึ้นชนแนวต้านแล้วนะ ที่ผมวิเคราะห์ไว้ช่วงบ่ายนะครับว่าชุดเนี้ย ถ้าจะ confirm การจบเนี่ยต้องผ่านที่ 1.68 นะฮะบริเวณแนวต้านของลักษณะของฐาน B นะ ตอนนี้ราคาวิ่งชนแล้วกระแทกแล้วนะฮะ ประเด็นคือเราอยากรู้ว่าแนวต้านที่เราวิเคราะห์เนี่ยมันจะผ่านไม่ผ่านนะครับ เราต้องไปดูองค์ประกอบของคลื่นภายในนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ว่าคลื่นภายในองค์ประกอบเนี่ยที่วิ่งขึ้นมันเคลื่อนที่ครบคลื่นแล้วหรือยัง ถ้ายังเคลื่อนที่ไม่ครบเนี่ย แนวโน้มของการที่จะเบรกไม่ผ่านมีนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะครับ ตอนนี้คลื่นภายในผมดูจากตัวเคลื่อนที่ Y บ่งบอกถึงว่า 1.68 ยังไงก็ต้องผ่านนะครับ ยังไงก็ต้องวิ่งผ่านแล้วก็สร้างฐานได้เพื่อไปต่อนะครับ 1.68 นะ เพราะว่าตัวลักษณะของตัวเคลื่อนที่ไวนะฮะ แล้วก็เคลื่อนที่ย่อยในเนี้ยยังเคลื่อนที่ไม่ครบ loop นะครับ ดูลักษณะของ time frame 1นาทีนิดนึงนะ1นาทีนะ เพื่อจะดูลักษณะของคลื่นภายในนะครับ ที่กำลังวิ่งขึ้น1นาทีบอกสัญญาณบอกว่ายังไงก็ต้องผ่านนะ ของแนวต้านที่ time frame 5ตะกี้5นาทีตะกี้นะครับ ดู 5 นาทีนะครับ ชุดนี้นะครับ 1.68 ผมมองว่ายังไงก็ต้องผ่านนะครับ ผ่านและสร้างฐานไปได้ต่อนะครับ การที่ราคาวิ่งขึ้นทดสอบ high เดิมนะครับ ใช่ว่าจะต้อง take profit ที่ณจุด high หรือ แนวรับที่ low เสมอนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าองค์ประกอบของคลื่นวิ่งขึ้นครบ loop แล้วหรือยังนั่นเอง นะครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ ผมเชื่อฮะว่าลักษณะของฐาน B ตรงนี้ยังไงก็ต้องผ่านและไปได้นะ สร้างฐานเพื่อไปต่อนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวของ TVD W1 ราคาย่อลงมานะครับ 10.96 นะครับ ย่อลงมาเท่าทุนแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวของ CWT Warrant 3 นะครับ 1.44 เราเข้าซื้อ 1.47 ราคาย่อมาตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นะครับ เดี๋ยวดูกันต่อนะครับ ไปดูลักษณะของกราฟนะครับ มาลุ้นตรงที่ Tcmc W1 นะครับ ในส่วนตัวมองว่ายังไง 1.68 ก็ต้องผ่านนะครับ เพื่อสร้างฐานไปต่อเพราะลักษณะของคลื่นภายในยังเคลื่อนที่ไม่ครบหลุมนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อครับ ดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ราคาผ่านลักษณะของแนวต้านที่ผมวิเคราะห์ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะที่ 1.68 ลักษณะของฐาน B นะ ราคาวิ่งไปสูงสุดที่ 1.74 เรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะราคาเปิดโดด gap บริเวณนี้วิ่งขึ้นไปเลยนะฮะ ฉะนั้นโอกาสที่ตรงนี้จะจบ Impulse ของคลื่น 3 เพื่อย่อ correction ของ wave 4 ณบริเวณ gap ตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของแนวรับได้นะครับ ถ้าเกิดมีการย่อตัวลงมา ตอนนี้ราคาที่ 1.75 นะครับ ดูเลยฮะ ลักษณะของแนวต้าน high เดิมนะครับ ราคามีโอกาสวิ่งขึ้นไปทดสอบลักษณะของบริเวณแถว 1.82 นะครับ หรือ 1.87 นะฮะบริเวณนี้นะครับ แต่ทันไม่เอ่ยอีก 4 นาทีตลาดปิด นะครับ เดี๋ยวดูลักษณะของคลื่นย่อยภายในใน time frame 1 นาทีนิดนึงนะครับ1 นาทีบอกว่าเป็นลักษณะของ impulse คลื่นที่ 3 นะครับ ชุดนี้วิ่งต่อนะ ยังถือต่อนะครับ ชุดนี้วิ่งต่อนะครับ เป็นลักษณะของrunaway gap confirm นะฮะ และมีลักษณะของ breakaway gap ฉะนั้นชุดตรงนี้ถ้าเกิดมีการย่อตัวลงมาเนี่ย 1.71 1.70 จะเป็นลักษณะของแนวรับนะครับของ breakaway ของคลื่นที่ 3 เพื่อปรับ correction wave 4 เพื่อมี new high ทำ impulse ขึ้น 5 อยู่ ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าลักษณะของคลื่น 3 ตรงนี้จะเคลื่อนที่จบหรือยังนะฮะ CCI บอกว่าเป็นลักษณะของสถานะคลื่น 5 แล้วนะ ฉะนั้นชุดนี้อาจจะมีการย่อตัวลงนะครับบริเวณนี้อาจจะมีการย่อตัวลงนะฮะ TVD W1 นะครับทางขวามือ 0.98 ราคากระดกขึ้นเริ่มดีดแล้วนะฮะ หลังจากที่ราคาดีดขึ้นสูงสุด 1.02 ย่อลงมาที่ทุนเรานะครับ 0.95 0.96 แล้วมีการงัดขึ้นไปอีกรอบนะครับ Tcmc นะครับ ดูต่อนะครับ ในส่วนตัวมองว่าไปต่อนะ ยังไปต่อนะครับ แต่เป็นสถานะของคลื่น 5 แล้วถ้ามีการย่อตัวลงมา 1.71 1.70 เรนี้จะเป็นแนวรับนะครับ เราดูกันต่อนะครับ อีก 3 นาทีตลาดปิดครับ เอาละครับ อีก 2 นาทีตลาดจะปิดแล้วนะ 1.76 แล้วฮะ ตอนนี้ราคาทำ high 1.76 นะ ดูหน้ากระดานซื้อขายนิดนึงนะครับ ราคาเริ่มไล่เริ่มกระพริบไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ราคาทำ high นะ 1.75 1.76 แต่ก็ระวังนะครับ ตรงนี้เป็นสัญญาณของปลายคลื่นแล้วนะ ปลายคลื่นในสถานะของคลื่น 3 นะ 3 น่าจะครบ 5 นะครับ ฉะนั้น confirm การจบของคลื่น 3 เนี่ยนะครับราคาหลุดเส้น EMA 5 วันนะครับ ฉะนั้น 1.70 1.71 แถวนี้มีโอกาสลงมาทดสอบนะครับ เพื่อจะเป็นการจบลักษณะของ impulse ของคลื่นที่ 3 นะเดี๋ยวดูกันต่อนะครับ เหลืออีก1นาทีตลาดปิดแล้วนะ ตอนนี้ตลาดปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ระดับราคา 1.74 นะครับ เดี๋ยวดูช่วงท้ายตลาดนะครับ ว่าราคาจะปิดที่ระดับราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูตอน 4:36 นาทีเนาะประมาณนี้นะครับเอาละครับ ตอนนี้ตลาดปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวของ TCMC ปิดที่ระดับราคา 1.73 นะครับ ฉะนั้นในส่วนตัววันพรุ่งนี้มองลงมีการ retest ก่อนนะครับ ที่ประมาณ 1.71 หรือ 1.69 เพื่อเป็นลักษณะของ breakaway ของคลื่นที่ 3 นะครับ ดูที่ time frame 15 นาทีนิดนึงนะครับ ดูภาพใหญ่เขานิดนึง ภาพใหญ่ก็ confirm ว่าน่าจะเป็นลักษณะของคลื่น Impulse ได้แล้วนะครับ ชุดที่วิ่งขึ้น range นี้นะครับ เพราะว่าทำลายลักษณะของฐาน B เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ฉะนั้นในวันพรุ่งนี้มองต่อว่าถ้ามีการปรับฐานยังไม่หลุดประมาณ 70 นะครับ หรือประมาณ 71 นะฮะ มองว่าน่าจะเป็นการปรับเพื่อขึ้นต่อนะ จะต้องมีการขึ้นไปทดสอบอย่างน้อยที่ 1.82 หรือ 1.78 นะครับ อย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้เลยนะฮะ ตอนที่ราคาวิ่งขึ้นนะครับ ทดสอบที่ 1.68 เนี่ยนะครับ เราอยากรู้ว่าลักษณะของแนวต้านของเราเนี่ย เวลาขึ้นไปทดสอบแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน หรือแม้ขณะที่ราคากำลังวิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ยังไม่ต้องกระทำกับแนวรับหรือแนวต้านเนี่ย เราก็สามารถ forecast ได้ก่อนเลยนะฮะว่าชุดนั้นอะราคาที่วิ่งขึ้นจะผ่านหรือไม่ผ่าน มันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของคลื่นภายในนะครับ ว่าเคลื่อนที่ครบ loop แล้วหรือยังนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาวิ่งขึ้นกระทำกับแนวรับแนวต้านแล้วเคลื่อนที่ครบ loop ตรงนั้นเราอนุมานเลยว่าชุดนั้นอาจจะไม่ผ่านนะครับ หรืออาจจะเป็นแค่ false break ฉะนั้นสรุปคือแนวรับแนวต้านราคาวิ่งไปถึงเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งประเด็นเลยนะฮะว่าราคาไปถึงแล้วจะต้องขายแนวต้าน ราคาลงมาแล้วต้องเข้าซื้อที่แนวรับ เราต้องดูองค์ประกอบของคลื่นภายในนะครับ เราถึงจะ forecast ได้ว่าแนวต้านจะต้านได้จริงหรือเปล่า ในขณะเดียวกันแนวรับจะรับได้จริงหรือเปล่านะฮะนี่คือวิธีการดูองค์ประกอบของคลื่นภายในนะซึ่งผมทำไปให้ดูแล้วนะฮะในระหว่างที่ตลาด ในวันนี้นะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ ตัวของ TVD W1 นะครับ ราคาย่อลงมาที่ 0.95 นะครับ ทุนของเราอยู่ที่ 0.96 นะครับ ช่วงเช้าขาดทุนไปนะครับ เข้าซื้อที่ 1.01 นะครับ cutloss ที่ 0.96 หรือเปล่าดูในกระดานซื้อขายนิดนึง ผมไม่แน่ใจ TVD นะครับ เข้าซื้อตอนเช้า 1.01 นะครับ cutloss 1.091 นะครับ แล้วก็เข้าซื้ออีกทีนึงที่ 0.96 นะครับ ตอนนี้ตลาดปิดที่ 0.95 เนาะ ที่ CWT Warrant 3 นะครับ เราเข้าซื้อที่ 1.47 นะครับ ตอนนี้ 1.42 เนาะ นะครับ ก็ขาดทุนไป 2 ตัวนะครับ กับ TCMC อีกตัวหนึ่งก็กำไรนะครับ โอเคเนาะนะครับ หวังว่าวิดีโอชุดนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆนักลงทุนนะครับ ในจังหวะในการเข้าซื้อหุ้นนะครับ ในการวิเคราะห์ว่าราคาวิ่งผ่านจะผ่านแนวต้านหรือเปล่า ทรงในการวิ่งขึ้น เตรียมตัววิ่งขึ้น ทรงมันเป็นแบบไหน ลักษณะ gap เอามาช่วย confirm ลักษณะของคลื่น Elliott Wave อย่างไรนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ